เดียว
20,000ก็จะตาที่พี่จีจี้ตาหนึ่งแล้วก็ตาที่อีกตาหนึ่งไงถามพี่ด้วงกับคุณน้าก็ได้โอเคหรือเปล่าล่ะ
ไม่ใช่ เอา
แต่ว่าไม่ต้องจ่ายจะเอากัน
ทีนี้เจ้าเหลือ0 บาทตอนนี้พนันจริงเดิมพันจริงแล้วนะ ตอนนี้แพ้ต้องจ่ายนะโอเคหรือเปล่า โอเคไม่ตกลงกันก่อน จิ้มนิ้ว
โอเค
มาจิ้มนิ้วก่อนมาจิ้มนิ้วถ้าสมมติแพ้ตอนนี้ต้องจ่ายนะ
จิ้ม
เฮ้ยเล่นด้วยสิมาเล่นด้วยดีกว่า
นะ
เล่นด้วยมีตังจ่ายหรือเปล่า
มีเดี๋ยวยืมนะอาเอา มา
มา ทีนี้รอบนี้เดี๋ยวก่อนคนชนะกิน2 ไม้เลยนะคนชนะได้20,000นะโอเคหรือเปล่า
20,000อ๋อไก่คนเดียวใช่ไหม
อ้าว ก็จ่ายคนละ10,000ไงคนชนะก็กิน 20,000ดิ
โอเคได้
มา งั้น
ใครก่อนโจ๊กก่อนไหม
มาใหม่เปิดมาใหม่เปิดก่อนเลย
โจ๊กก่อน
ยกก่อนมายกเปิดก่อนกัน
เอามาใหม่เหรอเอาโจ๊กก่อนเลย
ยกเปิดก่อนนะ ห้ามเหลี่ยมนะไม่เกี่ยวห้ามเหลี่ยมนะ
ทำไมโจต้องหาว่ามิเกลเหลี่ยมอุ้ย
อุ้ยโจ๊ก
-2
อุ้ย
อุ้ย
อ้าวได้ลงมาอันหนึ่งเท่ากับเหรียญ-1
เหลือ -1
-1
ต่อไปตามไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่เกี่ยวก่อนเลย
ไม่เกี่ยวแทงดิ
แทงไง อุ้ยมันสามารถเลื่อนไปไหนก็ได้หรอ
สามารถเล่นแบบไหนก็ได้แล้วก็กด B วางไง นี่ตานี้ต้องจ่ายนะถ้าไปต้องจ่ายนะ โอ้โหวางซะจ่อๆเลยแทงไม่ลงหรอกเมื่อวานจ่อๆแบบนี้แทงไม่เคยลงหรอกจะบอกให้
แล้วถ้าโดนอ่ะ
ไม่ลง ว้
ด
า
ู
ปล่อยข้างเฉยๆนะ
ยแทงไม่ลง แทงไม่ลง โจ๊ก-1มิเกล+0ตอนนี้โจ๊ก-1อยู่นะ สายตาเอียงก็บ่าเมื่อกี้ <laughs> ก็บอกแล้วมันไม่ง่ายนะบอกเลย นี่ดูลูกนี้
อุ้ยทำไมเมื่อกี้มัน อยู่ตรงนี้เลย
นี่เดี๋ยวระเบิดให้มาเดี๋ยวระเบิดให้เลย ยังไงเรียบร้อย 1
อุ้ย
อุ้ย
แต้มตอนนี้เหลือ0ตอนนี้จกเหลือ0แล้วนะจกเหลือ0แล้วนะ
โอเคเดี๋ยวศูนย์
โจ๊กเลยศูนย์แต้ม
แทงต่อแทงต่อแทงต่อ
เท่ากันหมดเลย
ตอนนี้เท่ากันหมด เฉยเอ้ย จะรู้เดี๋ยวไว้เอาอัพมาให้ เดี๋ยวไว้อัพมาให้
สีดำนี่3 แต้มเหรอโจ๊ก
ใช่ ดำสามเอ้ยหนูยังหิวสิ
ต้องเอาสีดำ อ้าว
Hey, wake up.
นั่นไงลงแล้ว ลงแล้วโจ๊กหนูได้3แต้ม
โอเคโอเคโอเค
แทนดอแทนดอหนูแทนดอดี
เอ้ยมัน
ออเดอร์หนูแทนดอ
เฮ้ยมันเอาก็ออกไม่ได้ออกไง
ออเดอร์เยสซ
ออกีไงอ่ะ ออกได้
ไม่เกี่ยวมี3แต้มโอเค
ชึบ
ขาลงเรียบร้อย
สอง เหลือหนึ่งแต้ม
ลบไม่เกี่ยวเหลือ 1แต้มนะไม่เกี่ยวเหลือ1แต้มนะ
เหลือ1 แต้ม
ลงตรงไหนดีวะ
มาวางยังไงอ่ะ
อ๋อก็เลื่อนลูกศรแล้วก็กดตัวบีวางไง
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมโจ๊ก
ใช่ตรงไหนก็ได้วางไปเลย โอ้โห ไม่เกี่ยว1แต้มโจ๊ก0เส้นดำ0อ้าว
อ้าว
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
มือวางไม่ได้
ไอ้เหี้ยมีสโลว์ให้ดูด้วยเหรอวะ อ้าวเรียบร้อยเอาแต้มมาให้ชัดๆแบบนี้
สาธุไม่ลงไม่ลงไม่ลง ไม่ลง เพียง
เบาๆก็พอครับโอ้โหแทงต่อด้วย
เฮ้ยทำไมโจ๊กมันยิงเข้าวะ โจ๊ก
โอ้โห มีเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย 2แต้มมันนะครับ
โจ๊กมันสองลูกแล้วอ่ะ โจ๊กมันสองแต้มแล้วอ่ะ
ลูกที่3กำลังมา
โจ๊ก พอเถอะนะ
โอ้โห เจ้ามี2แต้มแล้วนะ
มิเกล
โอเค
ขาจอแทงไม่ลงเสียนะเข้ามาเลยไอ้สัตว์เลือดจัด โถ่ไอ้สัตว์
ไม่เข้าลูก
โอ้โหแดงไม่มีลุ้นเลยอย่างงี้
สวย โอ้โห
ไม่เกี่ยวเหลือ1แต้มยกมี2แต้มแต่ดำไม่มีแต้ม สวัสดีครับ เฮ้ยเชี่ยโอ้โหจอให้อีกแล้วเหรอครับจอให้อย่างอ๋อไม่จอนี่หว่า
โธ่ โธ่ โธ่
นี่เดี๋ยวแทงสีส้มลงให้ดูเดี๋ยวแทงสีส้มลงให้ดู
โธ่ไม่จอ
จะแทงลงเหรอ
ทำไมโจ๊กเสียงจังวะ
เฮ้ยแม่งเอ้ย
น่ะไม่รู้สีขาวโดน -2แปลว่า-1
อุ้ยเรียบร้อย
เหลือ -1อ่ะยก
ลบ
อุ้ย
-1ยก -1
เอ้ยมิเกลกี่แต้มนะหนึ่งแต้มเหรอ
ใช่
มิเกลมี1แต้ม ยก -1 แต้ม
โอเค แปลว่า
ยังไม่เสร็จเลยแต่ละบี
เดี๋ยวใจก็มีโอกาสชนะสิ
นั่นไหนอ๋อแล้วเรามาตั้งตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ตั้งตรงไหนก็ได้
ใช่ตรงไหนก็ได้ เชื่อไหมวางตรงสีเหลืองชัวร์
เฮียอะไรวะช็อตแบบนี้พี่เฮียอะไรวะ
มิเกลลูก
อยู่ไหนดีอ่ะ สีเหลืองเหรอ
ตรงนี้แหละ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 สีส้มนี่สีส้มนี่สีส้มสีส้ม ไป
สีส้มหรือสีเหลืองดีอ่ะ
สีเหลืองไม่ได้หรอสีส้มสีส้มสีส้มใช่ไหมโจ๊กโจ๊กใช่ไหมสีส้ม
เซเลยพี่หมอเจอมุกเซเลย แล้วแต่วางตรงไหนก็ได้แล้วแต่
สีส้ม
เฮ้ยโจ๊กศูนย์แต้มดิเพราะเมื่อกี้โจ๊กมีสองลืมไปโจ๊กลบสองขาวลบสองไงถูกก็ป่าใช่ป่าเสื้อดำ
อ๋อ
ใช่ป่าโจ๊ก
ใช่เหรอไม่รู้อ่ะ
ถูกแล้วก็โจ๊กมีสองไงก็โจ๊กมีสองลบขาว
ถ้าเกิดมีสอง
เอ้ยใช่
ลบสองก็เหลือศูนย์ไง
ก็เหลือศูนย์
ใช่โจ๊กสองแต้ม
ถ้ากลับตอนนี้ถ้ากลับตอนนี้
ก็ลบไปอีกสองก็เหลือศูนย์
ศูนย์ทุกคนนะไม่มีใครมีแต้มเลย
ใช่
โอ้ยแต่เก
ไม่
ลไม่ศูนย์เกลหนึ่ง
อ๋อ มิเกลมีหนึ่งมิเกลมีหนึ่ง
มิเกลมีหนึ่ง ใช่ใช่ เพราะว่ามิเกลที่หนึ่งตอนนี้ เราเสมอกันโจ๊ก สาธุ ไม่เข้า
ไอ้นี่กลัวไม่เข้ากลัวสีขาวเข้าด้วย
เข้าไปเลยเข้าไปสองกันเลยจะได้เหลือศูนย์เข้าไปเข้าไปสิเข้าไปเลย เข้าไปสิ
โอ้โห
Yes!
โอ้ย
Yes!
ไม่เวลามิเกลแทงลงดีใจขนาดนั้นวะนะ
โธ่ชีวิต มิเกลกินเรียบว่ะสองมือว่ะโจ๊กทำไงดีวะ
นี่
เฮ้ยโอ้โห มันจะเข้ายังไงวะ
ตอนนี้เกลสองแต้ม
ไม่เกมสองแต้มโอเคจกศูนย์ ไม่กูจะชะเง้อทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยอ้าวโอ้โห
เข้าเข้า
โอ้โหเอาแต้มมาให้แบบนี้
โจ๊ก
มันโดนหรือเปล่าวะแบบเนี้ย
ไม่โดนหรอก
โอ้โหไอ้สัตว์บังฉัน อะไรวะ
เกียวเบ้า
แม่งไม่โดนได้ยังไงวะ ไม่เกี่ยวมีสองไอ้มีสามแต้มไอ้มีสองแต้มใช่เปล่า
ใช่มีสองแต้ม
โอเคไม่เกี่ยวมีสองแต้มนะ
นี่ลงชัวร์ สามแต้มแล้วโจ๊ก เกียวมีสาม
ตาเอาใช่ไหม
เฮ้ยตาหนูดิหนูต้องต่อเพราะหนูทำลงอ่ะ
เอ้ยก็มิเกลแทงมิเกลแทงลง
ใช่หนูแทลง
มิเกลตาใครอ่ะ
ก็ตามมิเกลดิ
ตาหนูไง
เอาเหรอ มิเกลกี่ลูกแล้ว สามใช่ไหม ขอให้มันลบนะ
สามแต้มใช่ปะ
ลบไปสิ
ข้าวก็กินต้นตีนก็อยากโดนเฮ้ยคนดู <laughs> จัดให้มันหน่อยดิ ไอชิบหาย แบนไปแล้ว เฮ้ย-2อะไรก็เนียนๆไปที่2อะไรอ่ะ จอกศูนย์เสื้อดำศูนย์มิเกล3ถูกก็เปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
หนูด้อ
โอเค ถ้าจกแทงลูกหนึ่งแล้วแทงลูกสุดท้ายลงนะจกชนะมี4กินเรียบ
เมื่อกี้ ก็มีสิทธิชนะอยู่
ฮะ
จ่อไหมจ่อไหมโอ้โหเรียบร้อย
เฮ้ย ไอ้โจ๊
เรียบร้อย
ก
โอ้
ไอ้โจ๊กเนี่ย มือ
เรียบร้อยครับแบบนี้ป้าบ โอ้อ้าวขอโทษครับขออภัยขออภัยครับเดี๋ยวจะมากินสีส้มต่อนะ
เฮ้ย ว้าวลง
โอ้ยโจ๊ก
เฮ้ย
ถ้าลงลูกนี้เจ้าชนะเลยนะ
ใช่ถ้าโดนลูกดีโจชนะ
เอาแบบสุดแรงเกิด ป้าบ อะไรวะ
แต่เสียดายมันไม่ลง
อ๋อแทงยากอยู่แทงยากอยู่
โอ้ เปลี่ยนนะบ่าว
โจ๊กมีกี่แต้มนะ เฮ้ยอ้าวมิเกล
อ้าว ยังไงครับจังหวะนี้ยังไงครับจังหวะนี้มิเกลเหลือเท่าไหร่มิเกลมี3เหลือลบเอ้ยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
มิเกล
เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวหนึ่ง
อ้าวต่อไปแดงดิเสื้อดำแดงดิ
แทงแล้ว อ้า ฮะ ไม่นะ
โอ้โหแม่งมีสโลว์ให้กูดูด้วย
โอ้
เฮ้ยโอ้โห แม่งเอ้ยเล่นยากว่ะนี่ใครชนะใครแข่งโลกนี้ลงนี่แดกเลยนะกินหมดเลยนะ
มิเกลหนึ่งคนอื่นศูนย์แต้ม
สรุปไม่มีใครกิน
ก็คนอื่นตุนไม่เกี่ยวหนึ่งไง เอาเบาๆไปก่อน กันก่อนกันก่อน เอายังไงยังไงยังไง
เฮ้ยเฮ้ยโจ๊กโจ๊ก
ไม่เอ้ย
โอ้ยเกือบเสียเฮ้ยชีวิต
มันก็แทงยากอ่ะโจ๊ก
ยกหนึ่งไม่เกี่ยวหนึ่งเสื้อดำศูนย์นี่เราแทงกันหมดจะหมดโต๊ะไม่มีใครมีแต้มเลยเหรอวะ อะไรวะ ว้าว ต่อไปตามเสื้อดำ
ได้ไหมอ่ะ
เรียบร้
ทำไมมันอยู่ที่เดิมวะ
อยเรียบร้อย
ทำไมมันนิ่งวะ
เรียบร้อย จอแบบนี้
สาธุ โจ๊กไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
ไม่ได้เออนั่นแหละ
อะไรวะเฮ้ยยังไงยังไง
เฮ้ยไม่ไม่นะ
เฮ้ย
อย่ามิเกลมิเกล
10,000กู10,000กู10,000กู
เฮ้ยลง ชนะแล้วมิเกลชนะแล้วนะ
โจ๊ก โจ๊กเรามีธุระหรือเปล่าวะ
โยคนละหมื่นคนละหมื่น
โจ๊กโจ๊กเรามีธุระหรือเปล่า
เอามาเลย274
โจ๊ก โจ๊กเรามีธุระใช่ไหม
274 274
เน็ตจะหลุดยังไงก็ไม่รู้
โจ๊ก
274อ่ะ27
หลุดเลย ขอโทษเดี๋ยวเอาไปกินข้าวนอกก่อน เดี๋ยวเอาไปกินข้าวนอกก่อนนะครับเดี๋ยวกินเสร็จกลับมา
Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life.